เราทำผลิตภัณฑ์มาหกปีเรามีกระบวนการตรวจสอบเรามีผู้เชี่ยวชาญเรามีเภสัชกรผู้ดูแลแล้วไม่ใช่ว่าเราจะได้ใบอะไรอะไรมาง่ายๆนะการที่เราจะมาทำสมุนไพรอ่ะมันยากกว่าการที่เราจะไปทำความสวยความงามหรือว่าไปทำแบบ คอลลาจิลทำอะไรอย่างเงี้ยง่ายกว่าเยอะ ง่ายมากมีตังทำได้เลย แต่เราอะค่ะมาทำสุขภาพ คือคนเรากำลังมาอยู่กับอวัยวะและชีวิตของคนซึ่งทุกคนทำพลาดนี่บาปมหันต์ทำดีนี่คือชีวิตพลิกเลยจะบอกให้ เพราะว่ามันอยู่กับจิตของมนุษย์ ถ้าเกิดว่ามนุษย์ป่วย กินแล้วดีขึ้นมนุษย์จิตดีมนุษย์จิตใจดีเราได้บุญมหาศาลเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราอะค่ะแบบเขายังไม่นี่นี่นั่นนั่นเขากินแล้ว โอ้โหเขาอันนี้เราแบบสุดๆเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ เราจึงทำเอาผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะทุกคน ไปตรวจสอบหาสารอาหารซึ่งไม่ได้ถูกเลยนะคะที่คุณเห็นเนี่ยค่ะแล้วติดอยู่ที่กล่องอะค่ะ สารอาหารที่ว่าไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลอะไรพวกนี้ค่ะ ต้องส่งแล้วต้องจ่ายเงินแพงมากเลยนะคะทุกคนค่าทำ เพราะเขาจะต้องไปตรวจ ดี เอ็น เอ ของสมุนไพรตัวนั้นต้องไปเข้าแลบเข้าตรวจซึ่งมันมันหนักกว่าแลบอีกเพราะแลบเนี่ยก็คือการไปตรวจว่ามีสารปนเปื้อนไหมมีสารหนูไหมคุณใส่อะไรลงไปให้เขากินไหมอันนั้นคือตรวจแลบผ่านได้เลยได้ได้ให้แลบตรวจพอแต่พอตรวจสารอาหาร หนักเข้าไปอีก ลึกไปถึงขั้น ดี เอ็น เอ อีก กว่าจะมาเป็นสมุนไพรมีอย.มีมาตรฐาน ไม่ใช่เราออก ทุกคนฟังให้ดี ไม่ใช่ครูเป็นคนออก แต่เป็นคนที่เอาไปตรวจเป็นผู้ออก เข้าใจนะคะ นั่นแสดงว่ากี่หน่วยงานคะทุกคนถึงจะมาเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งชิ้น กี่หน่วยงานคะที่จะต้องไปไปให้เราไปตรวจรับเซ็นรับรองแล้วมีเอกสารหลักฐานเต็มไปหมดเลย อย.ว่าเบเบนะคะเพราะอย.ทุกคนต้องมาตรฐานอย.ในประเทศไทยต้องที่หนึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย.นี่เบมากก็คือทุกคนจะทำผลิตภัณฑ์อะไรต้องผ่านอย.ถูกต้องไหมก็คือต้องมีอ่ะอ่ะมาตรฐานที่เบเบก็คือเป็นมาตรฐานที่ทุกคนรู้ว่าต้องมีแต่ที่เหนือกว่าอย.คือหลายองค์ประกอบมากฮาลาล เครื่องหมายเอ่อฮาลาลหรือว่าการไปตรวจหาเนี่ยค่ะสารอาหาร หรือว่าส่งตรวจสอบเพื่อหาใบ certificate เพราะฉะนั้นการรับรองในสินค้าของเราค่อนข้างแน่น ต้องบอกว่าค่อนข้างแน่น เราไม่กล้านำอะไรที่ไม่ถูกตรวจสอบทุกกระบวนมาให้พวกคุณได้เอาเข้าคอเด็ดขาด คุณรู้ไหมว่าการที่คุณดื่มอะไรเข้าไป มันไม่ได้อยู่ที่คอนะคะ มันลงไปปอดตับไตลำไส้พุงม้ามลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่คุณมันไปเลี้ยงหมดอะค่ะมันไปเข้ากระบวนการของ ในร่างกายเราทั้งหมด เพราะฉะนั้นมันคือความ ถ้าทำดีได้บุญถ้าทำไม่ดีทุกคนโอ้ยบาปมหัน บาปมหัน เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงเลยนะการทำสมุนไพรการทำอะไรให้คนกินเนี่ย ใครทำดีบุญมหาศาลเลยทุกคนบุญมหาศาลเลยใครทำไม่ดีนี่ ชดใช้ไปเถอะกี่ภพกี่ชาติล่ะ เพราะเราอะไปทำถ้าเกิดมันไม่ดีอะไปทำลายตับไตปอดของคนโอ้โหสะท้อนมาอะไรใบน่งใบหน้าผิวพรรณผิวหนัง แต่ถ้าเราทำตอบโจทย์ผู้คนให้เขาดีขึ้นจากเป็นสะเก็ดเงินดีขึ้นจากคันดีขึ้นจากผมหัวล้านดีขึ้นหรืออะไรก็ตามทุกคนบุญมหาศาลเลยบุญนี่แบบว่าโอ้โห บุญนี่แหละค่ะเป็นตัวดีเลยที่จะสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ เสร็จแล้ว ครูก็เป็นคนหนึ่งแหละทุกคน ที่สินค้าครูกว่าจะออกนะตรวจทุกรอบ อ่าสมมุติว่าจะสั่งล็อตแรกหนึ่งล็อตจะสั่งในหนึ่งล็อตต้องไปตรวจสอบล่าสุดเห็นไหมครูเดินทางไม่หยุดครูไปตรวจสอบสินค้าที่สั่งเข้ามาไปตรวจใบเซอร์ไปตรวจโรงงาน เราต้องไปตรวจควบกับเขา เพื่อมีลายเซ็นเราว่าเราตรวจแล้ว ครูไม่เคยหยุดทำงานค่ะ เข้าโรงงานตรวจสอบผลิตภัณฑ์ไม่ได้หยุดเลยนะคะทุกคน ครูทำทุกอย่างให้ทุกอย่างได้มาตรฐานได้การรองรับได้ปลอดภัยให้ทุกคนได้แบบว่ามั่นใจอ่ะทุกคนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคุณสบายใจได้ถ้าคุณมีครู คุณไม่ต้องต่อสู้อะไรเลยถ้าคุณมีครู